ดูนะครับ ดูดูนมเด็กน้อยนะ ผู้ชายอะไรนมใหญ่ เป็นผู้ชายที่นมใหญ่มากครับ ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมครับ เนี่ยมาละ ลีลาลีลา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน <laughs> กินข้าวแล้ว
แล้ว
ยังกิน
กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น
เต้นแห้งปะ
เต้นที่หนึ่งออกจากหมอก
อื้อนมไหม ตัวนี้นมใหญ่ ทอมหรือเปล่านี่
โอ้
เป็นภาษาเทปะนี่
ผู้ชายแท้ครับเดี๋ยวเปิดทำให้เบิ่ง
ไปลุยงานครับ
โอ้โห
ตอนนี้เราก็ อยู่ที่งานแรกครับ โอ้เท่แท้ทำสีใหม่ โอ้
ตายเกมเกมไม่ได้
ฮะ อะไรนะ เอาน้ำมันอะไรเยอะๆเลย
จอดเฉย
น้ำมันอะ
ๆฮะ
น้ำมันอะไร
ถ่ายทิ้งไม่มีกระ
โอ้โห ถ่ายแบบนี้เลยบ่ เอาชิ้นเหยียบอะไรนี่ หรือว่ามันซึมขอบ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวพี่เติมเติมลมเขาวิ่งไปร้าน มันน่าจะซึมขอบมันเคยเป็นครั้งหนึ่งแล้วไม่ใช่บ่
ที่เอิญที่ผมโทรหาพี่อ่ะ
น่าจะซึมขอบมันต้องไปอัดกาวที่ร้านแหละ
ครับ
เดี๋ยวพี่เติมลมให้เด้อเติมเยอะๆเลย
ครับ
ไม่น่าจะรั่วหรอกดูอาการแล้ว
ผมก็เติมเมื่อวานก่อนก็ได้อยู่
อ๋อ
แล้วแล้วไปจอดอีก
หมดเลย
อีกข้างหนึ่งนะ
น่าจะลมมันน้อย น่าจะ
ลมลมน้อยนะ
อืม น่าจะซึมขอบลมมันน้อยแล้วมันมันไม่ดันนะ
เอาไปใส่นางงูเนาะ
ฮะ
ใส่
เท่เลยวะทำอะไรนั่น
ดีหรือออกเดินสายไฟใหม่นะ
เสียชิดครับ ไปข้างในวันนี้
ไม่ไปไหน
เครื่องเสียงจัดเต็ม
เสียไฟก็เสียส่งไปอีกรอบหนึ่ง
เอา เหยียบอะไร ไม่เข้า
โปรเจคเตอร์มันเสีย
ฮะ นายมุนซอมปะ ซึมขอบแน่นอนเลย แม่นปะเมียอยู่นี่
มีที่ไหน
เนี่ยไม่มีนะ
มี
อืมอีหลีอยู่ไหน ไม่มีเมียนะ ไม่มีเมียนะ
ไม่มี
เอ๊ะ <laughs> สำทาคือนะ ซึมขอบมันจริงเหรอชิด หลายเลย มันอาจจะรั่วหรอก เอาพี่บีให้ มันเป็นสูตร เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยาง
บ่รัวหรอก
ดู
อืม อ่ะ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งงานครับ เราไปต่อ จ่าละโอ้ อู้ พูดอะไรวะ
หาซองเมียเขาอีกเออ
บนเนี่ยไปไกลคืออยู่เด้
เน่ไกล
เนี่ยไปไกล <laughs> มาเป็นปีศาจ
เอ๊ะ
ไป เจอเป้าหมายอีกแล้วครับ เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย <laughs> ระวังนะเนี่ยรถบรรทุกระเบิดนะเนี่ย
พร้อมปล่อย
พูดอะไรวะนี่
เมียเขามั่ง
แม่บ่ โอ้โห
ร้อนหน้าครับ
ล้อหน้าซะด้วยครับ ฮะ
เพราะว่าให้ให้เปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนยางนี่นะ
ครับ
ใคร อ๋อไหนอีกล้อหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวไอ้แม็กกำลังไปเอา
บ่อยู่ไหน
ว่า
บ่
เขามาสองอันไม่ได้
บ่อ๋อมาที่ร้าน มามอไซค์นะ
ฮะ
มามอไซค์ เหยียบอะไรนะ
มันโดนตะปูแล้วมันโดนอยู่ในหมู่บ้านเขาว่าจะ
บ่
ว่าจะไปปะ
ฮะ
ว่าจะไปปะแล้วมัน
ไหน
ลมลมมันถึงนี่ก็
อ๋อ
เขาว่าให้ให้เปลี่ยนเลย
อืมถึงบ่เอ๋นี่ไม่ถึงหรอก อย่าทื่อหรือเปล่าเอาไหนตะเคขึ้นเลย อันนี้หนักไหม หนักไหม
ประมาณสามดอกสี่ดอก
นี่นะ น่าจะได้ โอ้ สายด่วน <laughs> ยางมาส่งแล้วครับ
ให้น้ำเกลือไม่ออก
วัยรุ่นเอายางมาส่งแล้วครับ วัยรุ่นฟันน้ำนม <laughs> รถเท่เลยวะ
ถ่ายคลิปแล้ว
รถเท่เลยวะ ฮะ รถเท่อะ <laughs> โอ้ อันนี้รายงานตัวครบยังนี่ รายงานตัวครบยังนี่ ฮะ
วันนี้ไป
<laughs> ได้ไหม ได้ไหม
อะไร
ได้ไหม
ไม่ได้เลย
เอา ได้ปะ หมดได้ก็ได้ได้มองแนบก็ได้ เพื่อความรวดเร็วครับ ได้ปะ ปล่อยเลย คนขับคนขับ ทำไงให้ยางรั่ว โอ้ <laughs> โอ้ ถ่ายก็ไม่ได้ ฮะ
พอแตกดุ
ทำไม ทำไม ฮะ
ไม่ทำไมเรา
ทำไมถึงว่าพอแตกดุดุ
ขยันขยัน
<laughs> เสียเอครับ เดี๋ยวเสร็จนี้เราจะไปต่องานนอกที่ลำดวนนะครับนี่แตกหนึ่งเส้นเปลี่ยนสองเลย อู้ เอาเอ๋น้ำมันเครื่องอะไรเยอะแท้ น้ำมันเครื่องอะไร
น้องเครื่องปั๊ม
ปั๊มดูดนะ
น้องเครื่องเก่า
อ๋อเราใส่น้ำมันเครื่องเก่าป่ะ อืม
แต่อีกคันหนึ่งใส่น้ำมันน้ำมันเกียร์
คันนั้นนะ เอาทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
เอามาให้ใส่น้ำมันเครื่องเก่ามันมันเปลี่ยนเปลี่ยนปั๊มแล้ว
อันนี้ปั๊มใหม่ป่ะ
ไม่อันนี้ปั๊มเก่าอีกอีกคันหนึ่งอ่ะเปลี่ยนปั๊มใหม่
บ่
พวกเศษเอ้เพราะว่าพวกเศษ
อืม
เศษอะไรวะ พวกเศษของ รถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
ครับ
มันมันเอาไป
อืม
เอาไปพัดมันแตก
บ่ ใบพัดนะ ตัวไหนใหม่ตัวนี้หรือตัวนู่นใหม่ตัวนี้
ตัว
หมดกี่หมื่นที่ว่าสองสามหมื่นนั่นนะ ฮะ
หนึ่งหนึ่งสอง
บ่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ